พลังงาน 9 เดือน 9 อยากจะมอบความโชคดีอะไรให้คุณบ้างมาเช็คพลังงานกันนะคะ มาดูกันว่าหลังจากที่เจอคลิปนี้ตั้งแต่วันที่ 9 เดือน 9 นะคะ มีพลังงานความก้าวหน้าความโชคดีอะไรที่รอคุณอยู่นะ มาดูกันค่ะ โอ้โห บอกเลยค่ะ พลังงานวันนี้ขอปิดหน่อยนะคะ ความก้าวหน้าเรื่องความสัมพันธ์เรื่องความรักค่ะนะคะมีโอกาสนะคะสานความสัมพันธ์หรือได้แต่งงานหรือได้ ทำธุรกิจนะคะกับคนในครอบครัวหรือคนรักนะคะ ธุรกิจนี้นะคะจะไปในทิศทางที่ดีค่ะ พลังงานความก้าวหน้าขึ้นมา พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตานะคะ พลังงานเมตตามหานิยมขึ้นโอ้โหเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาจะได้ข่าวดีจากแดนไกลนะคะ มีคนนำความโชคดีเข้ามาให้นะคะ ความโชคดีกำลังวิ่งไหลเข้ามาหาคุณโอ้โห ดีมากๆเลยค่ะ การงานของคุณนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหามีอุปสรรคบ้าง แต่คุณก็จะผ่านไปได้ ความก้าวหน้าของคุณจะมาจากตัวคุณเองที่สามารถฝ่าฟันปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ได้เลยหูเห็นไหมทั้งขึ้นทั้งคิงทั้งควีนนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ความก้าวหน้าในหน้าที่การงานของคุณปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นนะคะ จะทำให้คุณเติบโตนะคะ แน่นอนนะคะ เห็นไหมความก้าวหน้าจริงๆ <laughs> พลังงาน8ไม้เท้าคือความก้าวหน้านะคะ การเติบโตนะคะ ในเรื่องธุรกิจการงาน ใครที่ทำธุรกิจอยู่นะคะ มีโอกาสเติบโตขยับขยาย ขยายสาขา ส่วนใครที่ทำงานประจำนะคะ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับนะคะ ภารกิจนะคะ เพิ่มขึ้นนะคะ คุณมีโอกาสเติบโตศักยภาพของคุณนะคะ มีมากพอที่จะก้าวหน้าไปต่อได้อีกนะคะ แล้วก็ขออีกสักหนึ่งใบนะคะว่า 9.9 9 เดือน 9 นี้พลังงานความก้าวหน้าความโชคดีอะไรนะคะ ที่กำลังที่จะวิ่งเข้ามาหาคุณนะคะ โอ้โห เติบโตไปต่อได้อีกก้าวได้อีกก้าวแบบยาวๆเลยค่ะ อะไรที่คุณทำอยู่ อะไรที่คุณรออยู่นะคะ สิ่งที่คุณรอหรือสิ่งที่คุณกำลังวางแผนหรือทำอยู่ค่ะ ความสำเร็จรอคุณอยู่ปลายทางนะคะ พลังงานใบนี้บอกเลยว่า ความสำเร็จรออยู่ ความโชคดีรออยู่ การเดินทางรอคุณอยู่นะคะ คุณแค่มุ่งมั่นตั้งใจแล้วไปต่อนะคะ โอ้ 9.9 บอกเลยค่ะก้าวหน้าก้าวไกลไปก้าวไปได้อีกค่ะ บอกเลยว่าก้าวไปได้อีกค่ะว่าสิ่งที่ทำอยู่จะไปได้ไหมงานที่ทำอยู่จะเติบโตได้ไหมเติบโตค่ะนะคะ เติบโตก้าวไปเลยก้าวแบบก้าวแล้วก้าวดีอ่ะนะคะ แน่นอนนะคะ รับคำทำนายและแชร์ออกไปค่ะ